สนับสนุนโดย happy ทุกวัน happy ทุกทรงด้วยซาบีน่า Happy Bra มิตซูบิชิไทรทันพันเข้มแรงจัดประหยัดจริง
พ่อครับ
ฮะ
ตกลงพ่อจะมาอยู่กี่วันนะเนี่ยผมจะได้จัดห้องไว้ให้ฮะ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวไปเปิดโรงแรมนอน
ไปอยู่เพื่อน
เมียน้อย ล้อเล่น <laughs> นี่เราท้องไส้อย่างเงี้ย ไอ้ตุนมันดูแลดีไหมเนี่ย ถ้าดูแลไม่ดีบอกเลยนะจัดการ
เดี๋ยวพ่อเบาๆหน่อยค่ะเดี๋ยวลูกหนูก็กำพร้าพ่อหรอก
ทำหาสิดี ร่างคนเดียวอ๋อดูแลได้เว้ย
เชื่อครับว่าคุณออสดูแลได้แต่ดูสภาพอย่างเงี้ย ไม่น่าจะอยู่ดูแลหลานได้เกิน3 ปีเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อ๋อแต่แค่3 ปีแต่แก3 วิไอ้ชา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโถล้อเล่นล้อเล่น
หยุดเดี๋ยวนี้แม่ทะเลาะกันอีกแล้ว ไอ้แบบนี้เนี่ยมันต้องโดนสัก3 ป้าบ
อะไร3 ป้าบแม่
เอ้า1 2 3
ครบเลย
ขอชาติ
ครับ
นี่บัวลอยเสร็จแล้วมากินกันมากินกันเร็ว
โอ้โหป้าจุกขอบคุณมากแต่ว่าตอนนี้ผมต้องหลีกเลี่ยงของหวานโดยเฉพาะยิ่งพวกน้ำตาลเพราะตอนนี้ฟิตหุ่นอยู่นี่ นี่
โอ้โห อ๋อแต่พ่อคุณแม่โชว์จังไอ้ก้ามเพิ่งมีเมื่อหน้าฝนที่แหลวเว้ยเธอ นี่ ดูข้องออส ยัง ยัง ยัง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่ห้ามออสอีก ห้ามหมดตั้งนานแล้ว โอ้ตะคิวจะกินแล้วเห็นไหมเนี่ย
นี่ไงก็เพราะไม่ดูแลตัวเองแบบเป็นจริงเป็นจังแต่คุณน้อยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพอยุ้ยเนี่ยคลอดลูกออกมาเนี่ยผมจะให้หลานชายพาไปเข้ายิม
เขายิมอะไรหลานคนแรกของออสต้องเป็นหลานผู้หญิงเว้ย
ต้องเป็นหลานชายเพราะว่าไอ้ตุนเนี่ยมันเชื้อแรงเชื่อผม
เชื้อแหลงเชื้อแหลงวันนั้นไปตรวจน้ำยาบูดเชื้อแหลงเหรอโอ้ ยังไงหลานคนแรกของออสก็ต้องเป็นหลานสาว
โอ๊ยแล้วจะเถียงกันทำไมเนี่ยฮะไม่ถามพ่อกับแม่เขาล่ะว่าเขาอยากจะได้ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชาย ตัวเองเขาให้พูดใหม่เลย
เขาพูดอีกกี่รอบอ่ะเขาก็อยากได้ลูกสาวตัวเอง
ใช่
ลูกสาวนี่มันน่ารักกว่าฉลาดกว่า
ใช่
แต่ลูกชายซนเนี่ยน่ารักนะเด็กซนคือเด็กฉลาดไงตัวเอง
ใช่
ตัวเองแต่เด็กซนสำหรับเขาเนี่ยมันคือเด็กเปรต
ตัวเอง นี่ตัวเองเถียงเขาเหรอฮะ
เขาไม่ได้เถียงเขาอยากได้ลูกสาวตัวเอง
ใช่
ลูกชายน่ารักกว่า
ใช่
ลูกสาวครับ
ใช่
ลูกชาย
ใช่
ลูกสาว
ลูกชาย
ใช่
ใช่
อยู่ดีๆกรรมการเถียงกันซะแล้ว
พักนี้น้องน้ำแข็งใสดูเครียดๆเป็นอะไรของเขาวะ ต้องทำตัวเป็นที่ปรึกษาซะหน่อยว่าเฮ้ยเผือก น้องน้ำแข็งใสจ๊ะ ช่วงนี้เครียดอะไรหรือเปล่าปรึกษาพี่เผือกได้เลยนะจ๊ะ
เสียงเป็นอะไรคะ
พี่แค่อยากทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ จะได้น่านับถือเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องน้ำแข็งใสไงจ๊ะ
ไม่เหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะพี่เผือกเหมือนคนบ้ามากกว่า
โอ้ยแม่ เอาสักเข้าวินเลยนะจ๊ะ
อย่ามายุ่งกับหนูตอนนี้ได้ไหมคะหนูเครียดอยู่โอ้ย
จะไปไหนจ๊ะน้องแข็งอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ช่วยจ้ะพี่ช่วยจ้ะโอ้ย เอกสารย้ายคณะ อย่าบอกนะ ว่าน้องน้ำแข็งใสเครียดเรื่องนี้อยู่อะ
หนูก็ไม่ได้อยากบอกหรอกค่ะพี่ถามทำไมคะ
อยากย้ายไปคณะไหนละจ๊ะ เชิญยิ้มชวนชื่นหรือว่ามกจก
เดี๋ยวชกหน้าแตกเลย หุย คนยิ่งเครียดอยู่ หนูอะ ไม่อยากเรียนการแสดงแล้วแล้วก็อยากย้ายไปคณะบริหาร แต่ไม่รู้จะบอกป้าไก่ยังไงอะเดี๋ยวแกนะเป็นยักษ์อีก
ก็บอกไปตรงๆเลยแหละจ้า น้องแข็งใสเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเองอาไก่เข้าใจแหละไม่ว่าหรอก
ปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะพี่เผือกเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าหนูย้ายไปแล้วอ่ะหนูจะชอบหรือเปล่า
ไม่ยากจ้ะ เดี๋ยวพี่พาไปโรงแรม โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวก่อนสิจ้าฟังให้จบก่อน คือเพื่อนพี่เนี่ยมันจบบริหารธุรกิจ แล้วมันก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมมันเก่งมากเลยนะพี่ก็จะพาน้องแข็งใสไปเจอกับมันเพื่อมันจะได้ให้คำแนะนำอะไรดีๆไงจ๊ะ
จริงเหรอ
จริง
จริงอะจริงจริง อย่างพี่เนี่ยมีเพื่อนเป็นผู้เป็นคนเหรอคะ
คือว่าพี่ก็คนจะไม่ใช่กิ้งก่า แต่ว่า ถ้าน้องแข็งใส ไม่ไว้ใจพี่ไม่เชื่อใจพี่ เดี๋ยวพี่ ให้น้องแข็งใสโทรคุยกับมันก่อนก็ได้จ้ะ
เชื่อ ไปก็ไปค่ะ โรงแรมไหนคะพี่เผือก
ก็ แถวนี้จ้ะ
นำสิคะนำ
นำไปจ้ะ
ต้องมาแตะค่ะไม่ต้องแตะ
เฮ้ย นี่สองคนนี้แอบคบกันเหรอวะเนี่ย โอ้โห ร้านลาบมีตับให้กินไม่กินชวนไปกินโรงแรม
ลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชายเชื่อ
หยุด หยุดเที่ยงกันไปก็ไม่มีประโยชน์ ถามแม่เลยดีกว่าแม่อยากได้เหลนชายหรือเหลนสาว
อ๋อ ถ้าเผื่อว่าได้เหลนชายเนี่ยนะก็ดีตรงที่ว่าเขาบวชให้เราได้ เราก็จะได้เกาะชายพระเหลืองเขาขึ้นสวรรค์ แต่ ถ้าได้เหลนสาว เขาก็จะอยู่ดูแลเราตอนแก่ได้
เชียบ เยี่ยม
เหลนชาย เหลนสาวเราจะเลือกแบบไหนดี เหลนชาย เหลนสาว เหลนชาย เหลนชาย เหลนชาย
อย่าลังเลสิคะเลือกมาเลยค่ะว่าจะอยู่ฝั่งไหนลูกชายหรือลูกสาว
ปะโถก็มันยังเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูก
คะ
หูฟังหาย เดี๋ยวไปหาหูฟังก่อนหาหูฟัง
หนีกันไปง่ายๆอย่างนี้เลยล่ะ
อุ้ย
งานเข้าอีหนุ่นสินะ
มา
สำหรับหนุ่นนะ หลานชายก็ได้ หลานสาวก็ดี ควบสองเลยยิ่งดีเป็นกระเทยแล้วกัน
โอ้ยเป็นกระเทย ให้หลานน้อยเป็นกระเทย เธอนี่ ถ้าแกอยากได้หลานชาย
ใช่
พูดมาเลยว่าหลานชายมันดียังไง
โอ้โหเยอะแยะเอายกตัวอย่าง ภาวะผู้นำในครอบครัว
ใช่
ดูแลคนในครอบครัวได้ยิ่งถ้าหลานโตขึ้นแล้วได้เป็นตำรวจ เป็นข้าราชการช่วยเหลือเราได้นะอ่ะเผื่อคุณออสในอนาคตถูกไอ้พวกเมายาบ้าจับตัวไปอ่ะหลานมันไปช่วยได้นะ
เนอะ
ตำรวจมันอันตราย ตำรวจต้องไปสู้กับผู้ร้าย สุดท้ายตำรวจก็ตาย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นลูกใจเย็นเย็น
อย่าเข้ามานะมึงอ่ะ
ไม่เข้าไม่
มึงเข้ามานะไอ้แกนี่กูแทงตายอ่ะ
แล้วนี่ตำรวจไปไหนเนี่ยเอ้ยไอ้เกียวหลานปู่อยู่ไหนไอ้เกียว
ผมมาแล้วครับ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ร้อยตำรวจเอกไข่เจียวเรืองฤทธิชัยมาแล้วครับ
ไอ้หลานปู่เท่มากคิดถึงมากลูกเหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อยครับปู่เพราะว่าช่วงนี้โจรมันเยอะครับ
เข้าไปกินน้ำก่อนลูกไป
ช่วยตาก่อน
ไอ้น้อง ปล่อยตาพี่เถอะพี่ขอร้อง
กูไม่ปล่อยมึงจะทำไมวะ แข็งทีวะเฮ้ย
เฮ้ย ไปไว้ตาหลบไปก่อนครับ
ไม่ได้
มาช่วยกูก่อนผมบอกให้หลบไปครับตา ตาครับหลบไป
เดี๋ยวก่อน มึงเคลียร์กันเองเหรอเดี๋ยวตาไปนั่งรอก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
ฝั่งโน้น
ผมร้อยตำรวจเอกไข่เจียว ไข่เจ๊ง แล้ว
ไอ้เจียว
ไข่เจียว
ไอ้เจียวหลานปู
แล้วสุดท้ายหลานชายแกก็ต้องตายอยู่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะตัวเอง เราควรจะมีลูกสาว ไม่ใช่ลูกชาย
ถ้าตัวเองอยากได้ลูกสาวมากนักลองบอกมาสิลูกสาวดีกว่ายังไง
โหเหตุผลนั้นมีเยอะแยะตัวเองเดี๋ยวตัวเองอาจจะต้องยอมสยบให้กับเหตุผลของเขาแล้วก็พ่อออส